ในที่สุดนะคะ Microsoft Surface Duo ก็มาถึงมืออุ้มแล้ว จะบอกว่ามันยากลำบากกว่า iPhone อีกนะ เพราะปกติ iPhone เนี่ยจะมีคนรับหิ้วอย่างน้อยก็มีใช่ป่ะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ค่ะ ส่งมาเจอติดนู่นนี่นั่นกว่าจะเอาออกมา ปาไปโอ้โหไม่รู้กี่วันแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาแกะกันเลยแล้วกันนะคะ ทำไมอุ้มถึงตื่นเต้นมากๆ เป็นเพราะว่าเจ้าตัวนี้คือตัวที่ทำให้อุ้มรู้สึกว่า form factor นะคะ ของมือถือมันเปลี่ยนไป แต่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ แกะเลยแล้วกัน อ่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นหน้าตาของตัว Surface Duo อยู่เนาะ แล้วก็จะเขียนว่า Microsoft Surface Duo ค่ะ อ่ะ เอาเลยแล้วกันนะ รอมา หนึ่ง ปี วันนี้ได้เวลาแล้ว แกะไปพร้อมๆกัน เอาเลยนะ เอาเลยนะ แกะนะ ขอไม่ปราณีนะคะ จะบอกว่าสนนราคามาไทยเนี่ย เจ็บหนักมากงวดนี้นะคะ เกือบ เจ็ดหมื่น อ่ะ เออ เจ็บหนักมากค่ะ แต่ไม่เป็นไร เพื่อให้ทุกคนได้เห็นกันเนาะ แล้วก็สื่อนอกตื่นเต้นมากกับรูปแบบของตัวมือถือของ Surface Duo นะคะ ถึงซอฟต์แวร์ด้านในจะโดนบ่นเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเราต้องดูกันค่ะ มาเลย เฟบ มันไม่ได้แถมปากกานะ เห็นอุ้มวางปากกาอยู่แต่ไม่ได้แถมนะ มาแล้ว เขาบอกว่ามันบาง แต่ว่าจะบางได้ขนาดไหนนะคะ ขออนุญาตค่อยๆหยิบขึ้นมา อืม อ่ะ นี่เทียบกับมืออุ้มนะ เทียบกับมืออุ้มนะ แบบนี้นะ เดี๋ยวนะ อ่ะ มาดูข้างในกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรประกอบบ้างค่ะ อันนี้จะเป็น Surface Duo Bumper ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใส่แล้ว เห็นมันขาวๆเนาะ อ่า นี่เป็น Bumper ก็จะมีด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ แบบนี้ เดี๋ยวค่อยเอามาใส่กันเนาะ สำหรับตัว Bumper แล้วก็จะมีเป็นอุปกรณ์มาให้นะคะ มีพวกสายชาร์จ แล้วก็พวกอะแดปเตอร์ หัวแบบนี้นะคะ ก็สามารถชาร์จบ้านเราได้อยู่เนาะ หัวแบบนี้ เฟบ แล้วก็มีเป็นสายชาร์จมาให้ ยู เอส บี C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  to C เหมือนกันนะคะ เสียบเข้ากับอะแดปเตอร์ของทาง Surface เขาเองค่ะ อ่ะ ในกล่องมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอแกะพลาสติกพร้อมๆกันเลย ไปพร้อมๆกันเลยนะ เอาละนะ ตัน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  ทำเสียงเองด้วย อ๋อ เฮ้ย อ่ะ ดึงออกนะคะ เอาดึงออก ดึงออก เฮ้ย เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วว่าทำไมสื่อนอกทุกคนตื่นเต้นนะคะ เพราะว่านี่คือตอนปิดใช่ป่ะ ตอนเปิดเป็นอย่างนี้ แล้วก็พับไปได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก็คือมันสามารถที่จะเปิดได้ทุกๆองศาแบบนี้ และนี่ขนาดเทียบกับมืออุ้ม ทุกคนรู้อยู่แล้วมืออุ้มเล็กใช่ป่ะ แต่ขนาดเทียบกับมือของอุ้มอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เทียบไซส์กับโฟ โฟหน่อยละกันเนาะ ขอเอาโฟมา ให้ดูนิดนึงค่ะ อันนี้คือไซส์เทียบกับ Galaxy Fold สอง นะคะ ซ้ายคือ Fold สอง ขวาคือ Surface Duo นะคะ แบบนี้ เทียบนะคะ ความหนาจะบอกว่าเบามาก สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็บางมากจริงๆนะคะ setup เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เปิดขึ้นมาแล้ว คลิปนี้เนี่ยอยากให้เป็นเหมือนแบบพรีวิวก่อนเนาะ ยังไม่ได้เล่าอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนละกันเนาะ ด้านซ้ายนะคะคือ Surface Duo ด้านขวาคือ ซี โฟร์ สอง ค่ะ สิ่งที่อุ้มรู้สึกเลยเนาะก็คือว่าจอของ ซี โฟร์ สอง เนี่ยสวยกว่าเยอะมากนะคะ แล้วก็มีความสูงกว่านะคะ มีความสูงกว่า แต่ว่าเจ้า Surface Duo เนี่ยจะมีความกว้างกว่า อ่าแต่ความน่าสนใจของมันคืออะไรคะ คือทั้งคู่เนี่ยสามารถที่จะปรับเนาะเรื่องของการตั้งนะคะ ได้ที่องศาไหนก็ได้ทั้งคู่เลยเหมือนกันนะคะ แบบนี้อ่ะให้ดูกันแบบนี้อ่ะอุ้มจะตั้งแบบนี้ก็ได้นะคะ อุ้มจะอุ้มจะหงายขึ้นมาฟึบประมาณนี้ก็ทำได้เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าลักษณะของการตั้งเนี่ย ซี โฟร์ จะเอ่อเรียกว่าโอนเอ็นกว่า ค่อนข้างจะโอนเอ็นกว่าเวลาเรากางเยอะๆนะคะ แต่ว่าเจ้า Duo นะคะ มันจะทำหน้าที่คล้ายๆกับเป็นในความรู้สึกอุ้มนะ มันเหมือนแล็ปท็อปจะมากกว่ากว่าที่จะเป็นมือถือนะคะ มันเป็นแล็ปท็อปก็คือเราจะตั้งที่องศาไหนก็ได้ในรูปแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยการพับเป็นยังไงบ้าง พับลงมานะคะ ก็อย่างที่เห็นกันอยู่ตอนนี้ก็คือว่าฝั่ง ซี โฟร์ สอง นะคะ จะมีจอเนาะ แต่ว่าฝั่ง Surface จะไม่มีจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะใช้งานมันนะคะ ก็จะใช้การ glance ก็คือแอบดูข้างๆแบบนี้ แง้มนิดนึง ปึ๊บ ปึ๊บ ดูนะคะ อ่ะ มี notification อะไรไหม มีเวลาเท่าไหร่แล้วนะคะ หรือว่าจะกางนะคะ เพื่อใช้งานแบบนี้ค่ะ หน้าเดียวแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เอ่อทีนี้ถ้าเปิดหน้าเดียว ก็คือเปิดฝั่งเดียว เทียบกับจอของฝั่ง Surface นะคะ เทียบกับเทียบกับฝั่ง ซี โฟร์ สอง นะคะ จะเห็นได้ว่าจอของฝั่ง Surface ก็จะมีขนาดใหญ่กว่าเนาะ แล้วถ้าอุ้มถือโทรศัพท์ อ่ะ ถือโทรศัพท์ไปดู ตลกเหมือนกันนะ อุ้มว่ามันใหญ่นะ เออ ตอนแรกคิดว่าแบบ ก็คิดว่าประมาณนี้แหละ แต่ว่านี่ก็ถือว่าใหญ่ใหญ่พอสมควรนะคะ อันนี้อ่ะเทียบให้ดู อันนี้คือใช้ ซี โฟร์ ก็จะปกติเลยนะคะ ถ้าใช้ Surface ก็จะดูแบบตลกตลกนิดนึงสำหรับการถือแบบนี้โทรศัพท์นะคะเเราไม่สามารถจะปิด ไม่สามารถจะปิดแบบนี้เพื่อโทรศัพท์ได้นะ อ่านี่บอกก่อนค่ะ ทีนี้เนี่ยการใช้งานคอนเทนต์เป็นยังไงบ้างนะคะ เมื่อกี้เนี่ยได้มีโอกาสลองคร่าวๆและถามว่ามันยังช้าๆไหม ก็รู้สึกนะ ก็รู้สึกว่ามันแบบ เอ๊ะ จะไปไม่ไปวะ หรือว่าเรากดมันไม่โดนวะอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็มีบ้าง เดี๋ยวอุ้มจะลองเข้าไปที่ Outlook ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะคะ อุ้มพอดีอุ้ม อยากสาธิตอะไรนิดนึง หน้านี้ใช่ไหม อุ้มดูเมลที่ด้านซ้ายได้นะคะ ที่ด้านขวามือเนาะ เราก็ทำอย่างอื่นได้ คุณจะกดเข้าดู YouTube YouTube อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ทำได้เช่นเดียวกันเนาะ อ่ะ สมมติกดดูคลิป รวมรีวิว บาบาบาไปอ่ะฝั่งนี้มันก็ดูรีวิวไปนะคะ กดเต็มจอได้ ฝั่งนี้อุ้มก็ทำอย่างอื่นได้นะคะ หรือว่าถ้าอุ้มต้องการจะเอามาใช้งานให้เหมือนแบบ เอ้ย อยากได้แอปเดียวก็เอามาไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็อ่ะสมมติอุ้มดูเมลนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมลมันก็จะมาเปิดอยู่ด้านขวามือนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นวิธีการใช้งานกับตัว Surface Duo ที่มันอาจจะแปลกประหลาดไปจากการใช้มือถือปกติพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวพาไปดู YouTube นิดนึงละกัน สมมุติอุ้มใช้งาน YouTube ฝั่งนี้ใช่ป่ะ แต่ถ้าต้องการจะใช้เต็มจอนะคะ เราก็ต้องกางมันมาฟรึบให้มันกลายเป็นเต็มจอนะคะ ซึ่งเวลามันเต็มจอแนวเนี้ย คุณดูใครเขาจะดูคลิปแบบนี้กัน ไม่มีทางอยู่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะใช้การรับชมแบบที่เป็นครึ่งจอซะมากกว่า แต่ว่าความเก๋ของเขาค่ะ คือสมมุติเราใช้งานที่จอเดียวแบบนี้ใช่ป่ะ จอนี้อุ้มใช้อ่าน news อะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ เวลาเราตั้งนะคะอ่ะเวลาเราตั้ง ปึ๊บ มาอยู่ในรูปแบบนี้ แล้วอุ้มก็กดขยายเต็มจอ มันจะมี position ที่ค่อนข้างจะใหญ่กว่ามือถืออื่นนะคะ คือด้านล่างเนี่ยทำอะไรอย่างอื่นไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะเปิดอันนี้เทียบให้ดูนิดนึงละกัน ฝั่ง ฝั่งเจ้า Surface นะคะ เอ้ยไม่ใช่ ฝั่งเจ้า เอ่อ ชื่ออะไรวะเราเนี่ย ฝั่งเจ้า ซี โฟร์ สอง นะคะ อ่ะ สมมุติอุ้มจะดูคลิปแบบตั้งเนาะ เว็บ อ่ะ อันนี้คือการดูคลิปแบบตั้งนะคะ สำหรับฝั่ง ซี โฟร์ สอง ก็จะเห็นได้ว่าจอของฝั่ง ซี โฟร์ สอง ก็จะมีขนาดที่เล็กกว่านะคะ ถ้าสมมุติเราจะเปิดคลิปแบบตั้งดูครึ่งจอสำหรับ YouTube หรือว่าแอปอื่นๆแบบนี้นะคะ อ่ะ ก่อนจะพูดถึงเจ้าตัวนี้เยอะไปค่ะ เดี๋ยวขอมาดูที่เจ้าตัวนี้เพิ่มเติมนิดหนึ่ง ตอนนี้ด้านบนอุ้มดูคลิปใช่ป่ะ อุ้มดู YouTube ค่ะ คุณอันนี้คือความเจ๋งที่สุดที่ Surface จะสามารถทำได้ ก็คือสามารถที่จะรองรับการใช้งานปากกาได้นะคะ ถามว่ามันทำได้ดีขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวอุ้มขอพาเข้าไปที่แอป เอ่อ อะไรนะ OneNote นิดนึงละกัน แล้วเดี๋ยวอุ้มจะบวกนะคะ แล้วก็บวกเพจใหม่ค่ะ ด้านล่างนะคะ เอ่อ ด้านบนเราก็ดูโค้งดูคลิปไปใช่ป่ะ ส่วนด้านล่างค่ะ อุ้มขอจดนิดนึงละกัน สวัสดีจ้า นี่คือ iaumreview อ่ะ ประมาณนี้ เห็นไหม สิ่งที่เกิดขึ้นคือรองรับการใช้งานปากกาได้นะคะ เป็นเพราะอะไร เพราะว่าเจ้าสอง สองฝั่งเนี้ย มันไม่มีส่วนไหนที่เป็น Ultra Thin Glass นะคะ เลยเป็นกระจกนะคะ Gorilla Glass เวอร์ชันห้า ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะเขียนลงไปบนหน้าจอบนหรือว่าล่างได้นะคะ อยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นกระจก เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดแข็งหนึ่งที่เออมันก็น่าสนใจเนาะที่เราจะสามารถที่จะดูคลิปนะคะ พร้อมกับทำอย่างอื่นนู่นนี่นั่นไปได้นะ อันนี้คือในความรู้สึกของอุ้มในเรื่องของสัมผัสแรกค่ะ ก่อนจะจบไปนะคะสำหรับตรงนี้เดี๋ยวอุ้มขอต้องขอไปลองเล่นเลยแหละ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะคะว่ายังกงกงงงอยู่เลย ไม่รู้กงกงที่อุ้มหรือว่าที่ตัวเครื่องนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงว่าใช้งานมันเป็นยังไงบ้าง จะพาไปดูในนิดนึงแล้วกันว่าการเปิด สามร้อยหกสิบ องศามันเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือด้านหน้าเนาะ อันนี้คือด้านข้างนะคะ อุ้มกลางออกแฟบ อันนี้คือหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วเนาะ อุ้มกลาง ฟึบ อันนี้คือปิด สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เพื่อที่จะใช้งานจอเดียว อ่ะ เอาใหม่ เปิด ฟึบ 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 ตั้ง แวบ แวบ เปิดคลิปดู แบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ เมื่อกี้เปิดคลิป เปิดดู YouTube เนาะ แวบ ตั้งดูแบบนี้นะคะ ประมาณนี้สำหรับการทำงานของตัว Surface Duo อยู่ในมือเดียวเป็นยังไงคะอ่ะให้ดูนิดนึง อยู่ในมือเดียวเป็นอย่างนี้ ก็เก๋ดีเนาะ แต่ว่าหลายคนบอกว่าเหมือนไอ้นี้ปะเหมือน Dictionary สมัยก่อนนะคะ แต่ว่ารูปทรงหน้าตาก็ออกไปในทางของตระกูล Surface ทั้งหมดนั่นแหละ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าอุ้มถือ ซี โฟร์ สอง อยู่ในมือ ซี โฟร์ สอง เนี่ย ตอนนี้อันดับหนึ่งในใจเลยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะครบมากจริงๆ อ่ะ ดู อันนี้ Surface ซี โฟร์ สอง นะคะ อันนี้คือ Surface Duo กลางๆหน่อย แฟบ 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 แบบนี้นะคะ อ่ะ แฟบ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปเล่นก่อน และเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีนึงว่ารู้สึกยังไงกับเจ้าตัวนี้ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ